อาใจตัวเองท่านผู้เจริญที่ซึ่งมากไปด้วยปัญญา ผมนายนาวินแซ่โง้ว วันนี้จะมาดูว่าฟิสิกส์ประจำวันวันนี้มีอะไรกันบ้าง เกี่ยวกับเรื่องคลื่น พร้อมหรือยังแน่พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย รออะไรครับ Yeah let's go bro อ่ะมาดูอันแรกครับผมคือจักรเย็บผ้าครับจักรเย็บผ้าจะมีความเกี่ยวข้องกับคลื่นดังนี้ครับผมคลื่นเสียงครับคลื่นกลครับ นะครับผมคลื่นเสียงครับที่จักรเย็บผ้าจะทำงานและทำให้เกิดเสียงที่เกิดการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนครับเช่นเข็มหรือมอเตอร์ครับผมเสียงเสียงนี้เป็นเสียงที่คลื่นแพร่กระจายไปในอวกาศในอากาศครับผม ต่อไปครับคลื่นกลครับคือการสั่นสะเทือนคือการสั่นสะเทือนของเข็มและชิ้นส่วนอื่นๆครับเมื่อทำงานจะเกิดขึ้นกลไกในวัสดุเช่นเส้นด้ายครับหรือผ้าครับ ซึ่งสามารถไปยังผ่านวัสดุต่างๆได้ครับผมต่อไปครับหลักการทางฟิสิกส์ครับหลักการแรกคือแรงครับผมการเย็บผ้าต้องใช้แรงครับดึงและแรงตึงครับซึ่งเหมาะสมซึ่งเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์แรงและการเคลื่อนที่ตามกฎของนิวตันครับผม ต่อไปครับผมหลักการที่สองก็คือคือหลักการการสั่นสะเทือนครับผมคือการทำงานของจักรเย็บผ้าที่เกี่ยวข้องกับการสั่นครับผมการสั่นสะเทือนครับซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้จากทฤษฎีการสั่นสะเทือนในทางฟิสิกส์ครับผม หลักการที่สามครับคือหลักการการถ่ายทอดการถ่ายเทพลังงานครับผมพลังงานที่เกิดจากมอเตอร์และการเสียดสีครับระหว่างเข็มและผ้าอาจจะทำให้เกิดความร้อนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงพลังงานได้ครับผม ต่อไปครับสี่ครับผมหลักการของการแพร่กระจายคลื่นครับเสียงจากการสั่นสะเทือนที่จะเกิดที่สามารถวิเคราะห์ได้โดยการใช้หลักการของการแพร่กระจายในคลื่นสื่อ ในคลื่นสื่อครับผม แล้วก็คือการเข้าใจในหลักการเหล่านี้ครับสามารถช่วยในการออกแบบและปรับปรุงประสิทธิภาพของจักรเย็บผ้าได้มากขึ้นครับผม ต่อไปครับเราไปดูหลักการต่อไปเลยครับขออนุญาตเสียบแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งครับผม เสียบไฟแป๊บหนึ่งนะครับ หลักการต่อไปเลยนะครับซึ่งเป็นหลักการของลำโพงนั่นเองครับผม นะครับลำโพงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงสัญญาณไฟฟ้าให้เป็นเสียงซึ่งเกี่ยวข้องกับคลื่นและหลักการทางฟิสิกส์หลายด้านเลยครับมีดังนี้ครับผมคลื่นครับจะเกี่ยวข้องกับคลื่นเสียงและคลื่นไฟฟ้าครับผม คลื่นเสียงครับลำโพงจะสร้างคลื่นเสียงโดยทำให้อนุภาพในอากาศสั่นสะเทือนครับและคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นจะมีความถี่และความดังที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสัญญาณไฟฟ้าที่ส่งเข้าไปในลำโพงครับผม ต่อไปครับคลื่นไฟฟ้าครับผมคลื่นสัญญาณไฟฟ้าที่เข้ามายังในลำโพงจะถูกแปลงเป็นคลื่นกลครับ คลื่นกลครับหรือเสียงครับโดยอาศัยการสั่นสะเทือนของตัวลำโพงครับซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าคลื่นไฟฟ้าที่มีคุณสมบัติมอดูเลครับผม หลักการของหลักการที่เกี่ยวข้องครับผม หลักการของการสั่นสะเทือนครับผม อันแรกครับผม ลำโพงจะประกอบด้วยส่วนที่สั้นครับ เช่นโคนลำโพงครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนและส่งผลให้คลื่น คลื่นเสียงในอากาศ และหลักการนี้จะเกี่ยวข้องกับการศึกษาการสั่นสะเทือนในทางฟิสิกส์ด้วยครับผม หลักการที่สองครับคือหลักการของการเปลี่ยนการแปลงพลังงานครับผม ลำโพงจะแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแปลงรูปแบบของพลังงานตามหลักอนุรักษ์พลังงานครับผม หลักการของการแพร่กระจายคลื่นครับ ต่อไปอันที่สามครับผม คือคลื่นเสียงที่เกิดจากลำโพงจะแพร่กระจายไปในอากาศโดยมีความเร็วขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและความดันของอากาศ หลักการนี้ช่วยในการวิเคราะห์การกระจายเสียงในสภาพแวดล้อมต่างๆครับผม แล้วก็สี่ครับผม การหลักการของความถี่และความดังครับผม คลื่นเสียงจะมีความถี่ครับและความดังครับ ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้จากทฤษฎีคลื่นเสียงและการฟังเสียงครับผม การเข้าใจในหลักการเหล่านี้ครับจะช่วยสามารถออกแบบและปรับปรุงลำโพงให้มีประสิทธิภาพสูงได้ ครับ เช่น การเลือกวัสดุที่เหมาะสมสำหรับการทำโคนและลำโพง หรือการออกแบบวงจรไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพในขับการขับลำโพงครับผม
Nice.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
รู้นะว่าคิดอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก เจอกันครับ โอเค สวัสดีครับ